อาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะ นำเสนอสมเด็จวัดระฆังเหมือนเดิมนะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน 6V นะครับ เป็นแม่พิมพ์ยุคปลายจริงๆนะครับเนื้อแน่น พ่อผสมตังอิ้วนะครับ องค์เนี้ยผมจำได้จริงๆผมมีบุญนะก่อนที่จะ มาสำเร็จทำทางสายเนี่ยตอนที่จะจับพุทธคุณเป็นอะไรเป็นเนี่ยพระองค์เนี้ยผมได้มานานแล้วได้มาตั้งแต่ เรียนราชภัฏนครปฐมนะผมไปนั่งกินข้าว นะครับ แล้วก็ไปรู้จักกับเฮียเจ้าของร้านเขาเล่นพระเครื่องตอนนั้นผมก็เริ่มเล่นละผมไปแลกมาองค์เนี้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระแท้นึกออกไหมผมก็ไม่เคยใส่ <laughs> นี่แหละที่ผมบอกไงหลายๆคนมีพระแท้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าแท้ดันไปใส่ตามตำราตำหนิปุ๊บดันไปใส่ที่มันไม่มีพุทธคุณไงนึกออกไหมเนี่ยผมได้มานานแล้วพระองค์เนี้ยนะแล้วผมก็ล้างบ้างอะไรบ้างเมื่อตอนได้มาใหม่ๆอ่ะ สวยกว่านี้อีกมีคราบดำเป็นแบบตะข่ายเลยอ่ะแต่ผมล้างออกนะ ทำให้สีซีดอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามนะครับพิมพ์เพิ่มเนี่ยนะ คือ อันนี้ให้ดูซ้อนกล้องให้ดูนะครับ เป็นพระยุคปลายไหมมีเป็น ยับ นะ คราบน้ำปูนนะครับ นี่อันนี้ด้านข้างขอบด้านข้างอันนี้ข้างหลังนะ ให้ชมนะครับว่า จะทำไงให้มันชัดเนี่ย พอซ้อนกล้องแล้วมันโอกาสที่มันชัดมันยาก ต้องหา เล็งมุมดีๆนะครับ มีลาดำมีอะไรด้วยนะครับคราบ นี่ผมล้างนะฮะถ้าไม่ล้างนี่สวยงามกว่านี้อีกนะ ก็ไม่รู้นะตอนเล่นภาพใหม่ๆก็สนบ้างอะไรบ้างนะ เป็นพิมพ์ที่สวยงามบางท่านอาจเคยเห็นพิมพ์เนี้ย ในหน้าปกหนังสือพระรุ่นเก่าๆนะที่ผมบอกไงหนังสือรุ่นเก่าเขายังมี พระแท้ให้เราเห็นนะครับ พระที่มีพุทธคุณเนี่ยนะครับพูดถึงมันก็แท้อย่างที่ผมบอกไง มีแท้แบบถูกตำหนิเซียนกับแท้แบบมีพุทธคุณนะแต่สองข้อนี้มันมักจะไม่ตรงกันในยุคนี้นะครับ เพราะนั้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าบางทีเนี่ยผมไปเจอพระของเพื่อนๆในเฟซใน TikTok ในอะไรเงี้ย นะครับ ผมก็ไม่กล้าไลฟ์เพราะไม่มีพุทธคุณนะให้ผมไลฟ์ให้ได้ไงล่ะนะบางคนผมไปเจอว่ามีพุทธคุณผมก็บอกว่ามี เขาบอกรู้อาจารย์รู้ได้ไงว่าจะมีบอกเอาคุณลองไม่เชื่อคุณลองใส่ดูเดี่ยวดูสัก 2-3 เดือนแล้วคุณจะรู้เองนะครับเนี่ยวิธีพิสูจน์ ครับสวยงามมากเลยนะครับ นะล้างจนเหมือนพระใหม่เลยนะ <laughs> จริงๆแล้วเป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายจริงๆนะครับนะบางคนก็บอก บางคนก็คิดว่าเป็นพระเก๊อย่างเงี้ย คิดว่าเก๊มาหาแล้วบอกผมว่าอยากจะพิสูจน์พุทธคุณจากคลิปเนี้ยพระองค์เนี้ยเดี๋ยวผมจะแตะถ่ายให้คุณชมเป็น